นี่นะมันกินเลย
มันเข้าดิ
นี่ไง
รังกำลังสวยเลยครับผม
นั่นแหละ
อบอบอุ้มอุ้ม
ก็เลย ไล่ไป ไปตั้งแขนจ้าอย่างเดียวเลย
มาดักหนูครับ มาเจอมิ้ม ไม่รู้มีน้ำป่ะ น่าจะมีนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนเชียร์ดูก่อน โอ้ตอดนะเนี่ยตอด ตื่นแล้ว
ปกติมันต้องแคะหญ้าอีนี่ไหม
มีก็มีแต่หนูของเขาแล้วพี่
หญ้าไว้อือหนูคนนี้สนูนี่เลย
นี่แล้ว
หนูใหญ่หนีแล้วนี่
นี่ไปแล้ว
เฮ้ย
มันต้องเห็นห้อยกัดแล้วนี่
สมุนจังไดเห็นมันโอ้ หัวใหญ่ตัวนี้แม่นบ่
อืม
เอาเลย
หัวใหญ่อยู่
ไปสันกะเอาอยู่บ่
แม่นบ่
แม่น
หัวใหญ่เลยหนู เพิ่งเดือนสี่เดือนห้าโอ้บ่ต้องรอดดอก
แต่ว่าเห็นเขาเอาในเพจนี่ยังหลายอยู่ในช่วงนี้ ช่วงนี้แล้วเขาเอามิ่ม
แม่นบางทีเขาก็ไปจ่อจงเอาไอ้เดือนสี่เดือนห้า มันปนหัวกันนะ
ครับ
ได้เห็นหลายห้างคือกันแต่บ่ตรงทำนี่
มีแต่ต่ำๆมาหันก็เห็นห้างเก่าก็อยู่หม่องต่ำจังซี่เลย
ว่า
อู้หัวหน้ำไหม
หัวหน้าไง
ซูมอยู่ไหนจะหลับซูม
หน้าไง
หัวใหญ่อยู่
ได้อยู่คนเต็มร้อยแล้ว
อู้
หัวใหญ่อยู่ คนเฮ็ดตำเนาะ
เป็นจะเดินหาอยู่นะ
อืมเฮ็ดตามขนาด
เออ
เป็นจะเดินหาอยู่ช่วงนี้
อืม
ไว้ขายได้เห็นเด้
แมน
หัวหนึ่งหัวหนึ่งเนี่ย
นี่ครับโอ้โห สุดยอด
แต่ว่า
อู้หัวใหญ่ขนาด
แต่ว่าลูกยังคือว่าเนาะ
อ่อนๆอยู่
มันอ่อนๆอยู่อืม
แต่ว่าหัวน้ำได้อยู่
บ่ทันไอ้นี่อืมอยู่บ่
หวานเลย
หายใส่เหล้ากิน
ครับ
เอ้ยแซ่บ
มาดักหนูครับมาเจอมิ้ม